นี่ก็จะสาธิตการตีแหลมนะครับ ตีปลายแหลม เหล็กที่ใช้ในการตีวันนี้เป็นเหล็กแหนบ10 ล้อครับ แล้วก็เผาแดงๆเสร็จก็มาตีนะครับ ตีสัน ตีข้าง ตีล่าง ตีปลายครับ ตีไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ความแหลมตามที่เราต้องการก็วันนี้จะตีเป็น มีดปลายแหลม มีดอีเน็บนั่นเองครับ เผาตีด้วยเตาถ่านอันนี้แดงที่2นะครับ เผาประมาณ 3-4 แดงครับกว่าจะได้ ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละช่างแล้วแต่เครื่องมือด้วยนะครับ ถ้ามี ค้อนลมหรือว่าเครื่องช่วยตีก็จะเร็วขึ้นประหยัดเวลาขึ้นนะครับ แล้วก็ง่ายขึ้น แต่นี้ไม่มีครับค้อนมือล้วนๆครับ เป็นงานมือครับ ทำเองคนเดียวทุกอย่างทุกขั้นตอนครับ เผาด้วยเตาถ่าน ถ่านที่ใช้ก็เป็นถ่านไม้ทั่วไปนี่แหละครับ ก็เครื่องมือพื้นฐานครับก็มี เจียนะ ตีตีไปตีไปตีไปจนกว่าจะได้ รูปทรงใกล้เคียงกับที่เราต้องการเสร็จแล้วครับแดงที่